สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องบิว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องบิวตี้ขยี้หวยค่ะมาค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะที่หุ้นสิงคโปร์ไทยเย็นและฮานอยค่ะวันที่สามมีนาสองห้าหกสี่มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่สิงคโปร์สิงคโปร์วันนี้ขยี้กันไปเลยค่ะสองและสี่ สองตัวเจาะนะคะเจาะไปเลยค่ะสองหนึ่ง สองสาม สองห้า สี่ศูนย์ค่ะ สี่เจ็ด และสี่เก้าค่ะ สามตัวเจาะนะคะเจาะไปเลยค่ะสองศูนย์หก สี่สี่สามค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่หุ้นไทยเย็นค่ะไทยเย็นวันนี้นะคะขยี้กันไปเลยค่ะ ศูนย์และแปดค่ะ สองตัวเจาะกันบ้างนะคะ ศูนย์สามค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แปดสามค่ะ แปดห้า และแปดเจ็ดค่ะ สามตัวเจาะวันนี้นะคะไทยเย็นเจาะกันไปเลยค่ะหกสามศูนย์ แปดห้าเจ็ดค่ะ สุดท้ายนะคะทุกคนฮานอยวันนี้ค่ะขยี้กันไปเลยค่ะสองและหก สองตัวเจาะนะคะเจาะกันไปเลยค่ะสองสาม สองห้า สองแปด หกหนึ่งค่ะ หกสี่ และหกเก้าค่ะ สามเจาะเจาะ เอ๊ะ ขออภัยค่ะ สามตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ เก้าสองห้าค่ะ สามหกสี่ค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งลู่สิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครที่ตามไม่ทันนะคะ แอดไลน์มาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด นะคะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน ตี้ขยี้หวยค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะ ที่หุ้นสิงคโปร์ไทยเย็นและฮานอยค่ะ วันที่สามมีนาสองห้าหกสี่ มาค่ะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่สิงคโปร์ สิงคโปร์วันนี้ขยี้กันไปเลยค่ะ สองและสี่ สองตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยค่ะ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สี่ศูนย์ค่ะ สี่เจ็ด และสี่เก้าค่ะ สามตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยค่ะ สองศูนย์หก สี่สี่สามค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นไทยเย็นค่ะ ไทยเย็นวันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ ศูนย์และแปดค่ะ สองตัวเจาะกันบ้างนะคะ ศูนย์สามค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แปดสามค่ะ แปดห้า และแปดเจ็ดค่ะ สามตัวเจาะวันนี้นะคะ ไทยเย็นเจาะกันไปเลยค่ะ หกสามศูนย์ แปดห้าเจ็ดค่ะ สุดท้ายนะคะทุกคน ฮานอยวันนี้ค่ะ ขยี้กันไปเลยค่ะ สองและหก สองตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ สองสาม สองห้า สองแปด หกหนึ่งค่ะ หกสี่ และหกเก้าค่ะ สามเจาะเจาะ เอ๊ะ ขออภัยค่ะ สามตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ เก้าสองห้าค่ะ สามหกสี่ ค่ะ ทุกคนคะแนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งลู่สิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครที่ตามไม่ทันนะคะ แอดไลน์มาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปด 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 นะคะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน